ห้ามไปรักคนอื่น
รักยังไง
ห้ามเจ้าอะไร
ห้ามเจ้าชู้เจ้าชู้ห้ามรักคนอื่นถ้าพ่อ ไปปีนถ้าพ่อปีนต้นไม้ก็ต้องถูกทำลายด้วย
นะคะ
มันปีนต้นอะไร
เอาเป็นเลือด
ต้นอะไรลูก
ต้น ต้น
งิ้ว
ต้นงิ้วโอ้
มันมีอะไรด้วยมันมีอะไรแหลมคม
อุ้ยน่ากลัวสิ
เพราะฉะนั้นจะต้องรักอะไร
ต้อง
อ๋อเลือดเลือดมันข้าง
รักใคร
ไม่ใช่เพราะมัน
เรา
ฟ้ามันก็ต้อง
ก็จะเอา
เป็นไร
มีดมาแทง ข้างหลัง
เลือดไหลไหล
ยมบาลนะลูก
อันนี้อะไรของใคร
ต้นงิ้วอ่ะ
ใครอ่ะ
เพราะฉะนั้นต้องต้องรักใคร รักคนอื่นได้ไหม
รักหนูแล้วก็รักใคร
แล้วก็รัก แล้วก็รักเยอะๆพี่จุกคนกับยาย
แล้วลูกก็ห้ามดื้อกับคุณแม่นะ เชื่อฟังคุณแม่นะลูก
ค่ะ
มันจะตกนรกนะลูก
เอาแต่เอาถุงให้เอาไปให้อะไรเออ
เป็นเด็กดีนะคะ
ให้หมวยด้วย